สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกทุกคนพบกับผมครัวเก้ายอดคือเก่าพี่น้อง นี่ผมป้าครับ อ่าบังลั่นเนาะพี่น้องเนาะบังลั่นสามบัง ก็เหยื่อบอกหอยเชอรี่พี่น้อง อี พี นี่ อ่าก็เป็น อี พี ที่ สิบหก อี พี ที่สิบหกเนาะในการใช้ อ่าปลาไหลหาบังหาหาเอียนเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เป็น อี พี แรกของปีพี่น้องเป็น อี พี แรกของปี ผม สีบอทายตอนผมว่าเหยื่อใส่ในบังลั่นเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่า อ่า ผมย่านผิดกฎความรุนแรงเนาะเพราะมันต้องได้ทุบบักหอยผมผมใส่เหยื่อบักหอยเพียงได้ยินผู้เฒ่าจะว่า อ่าใส่บักหอยแทนก็ได้ตัวว่าซั่นคันบ่มีขี้กระเดือนว่าเอาทุบบักหอยใส่ว่าซั่นมันก็กินอยู่ดอกว่าซั่น ผมก็อยากมาลองพิสูจน์เบิ่งว่า มันสิ มันสิเข้าอีหลีบ่มันสิกินอีหลีบ่ผมก็อยากรู้กันเพราะว่าปกติผมก็ใส่แต่อ่าตำไส้เดือนน่ะใส่กับ ดินโพนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กับดินโพน มันก็เข้าดีอยู่ถ้าผมเคยใส่เนาะ ไอ้ตาม อี พี ก่อนๆ อี พี แรกฮอด อี พี สิบห้าผมก็ใส่เดือนผสมดินโพนน้ำเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตอนนี้ก็ อยากมาทดสอบเบิ่งอยากให้พี่น้องได้รู้ความว่าเออ การเฮาว่ามีอีหลีเฮาเอาทุบหอยเชอรี่ใส่ได้บ่ วิธีการนะพี่น้องเฮาทุบหอยเชอรี่เลยพี่น้องเนาะเปลือกมันแตกแล้วเฮาก็ยัดใส่เลย เอายัดใส่บังเลยตอนนี้ผมก็ยัดใส่แล้วล่ะผมก็ใส่สานี่พี่น้องผมใส่สานี่ สามหลังทดสอบเบิ่ง มันสิเข้าบ่นะต้องทดสอบเบิ่ง ก็ มันสิเป็นจังได ผมก็ใส่จักคืนหนึงนี่แหละพิสูจน์ที่พี่น้องเบิ่งนี่เป็นจังไดเดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันพี่น้องเฮาไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปใส่เลยครับ มาเลยพี่น้องบังแรกผมไว้ใส่รถนี่ ผมใส่รถ ใส่ใส่ใส่นี่เอาบังแรกใส่ บังแรกผมไว้ใส่นี่ วิธีการใส่บังลั่นตัวนี้เด้อพี่น้องนั่นก็บ่ได้ยากเลยพี่น้องเอาทั้งดักมันเคลียร์ก่อนก็ได้ แง่แง่มันก่อนก็ได้ว่ามันแง่เข้าไปได้บ่แง่เข้าไปได้เฮาก็ แง่ไปบัด เทบักหอยมาให้ใกล้ลิ้นมันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ทั่งเข้าไปนี่ ทั่งเข้าไป ทั่งเข้าไปมันหอดพื้นพี่น้องให้ไปมันไปสู่พื้นแต่อย่าให้มันเข่าลึกเลยพี่น้องมันจะไปอัดหูเนาะพี่น้องเนาะเราจง จงไว้ประมาณนี้พี่น้องจงไว้ประมาณนี้ จงก้นมันไว้ช่องอากาศหายใจเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่ามันจังบ่ตายพี่น้องมันจังบ่ตาย จงเป็นอากาศหายใจไป มาอีกสองบังผมพาไปใส่ ใส่จะขึ้นหนึ่งครับพ่อ <coughs> จับปุ่งจับไฟพี่น้องเลย จะไปเลย <coughs> โอ้ย ขอไปพี่น้องจะไปจังเด็ดอยู่นี่ จับปุ่งจับไฟไป โอ้ยมืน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  เนาะ แต่เขาบอกมั่นใจว่านี่แง่เขาได้บ่ทั้งกลมันแง่ไปก่อนก็ได้ ได้อยู่ ว่ามีทั้งตารางเป็นหล่องเป็นหูบ่นั่นนะ แง่ไปเลยพี่น้องมันแง่ลองๆเข้าไป ให้มันออกจาก เฉียงๆหน่อยนะพี่น้องมันจะประมาณ อ่าสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศา สี่สิบองศาสี่สิบห้าองศากะว่ามันนอนๆแน่นะพี่น้อง ไปได้บ่ทางนี้ ฝากกล่องตรงน้ำตั้งนาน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 มื่นตัวละเอ้ย จังหมุนมายังทางนี้ ในหลาย อี พี ส่วนมากผมกับบ่ค่อยได้ถ่ายช่วงผมใส่บางรันนะพี่น้องผมผมก็ใส่หลายเนาะ อี พี ก่อนๆ ผมก็ยัน อ่าคลิปมันยาวผมบ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งวิธีการใส่ ก็มีแต่ใส่แล้วก็จังมาถ่ายเบิ่ง ก็ถือว่าเป็นการบ่ดีปานใด คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสเลยหน่อยๆบัง ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าใส่จังใดบังลั่นแนวนี้นะเดี๋ยวพี่น้องเพิ่น ซื้อเอาเพิ่นก็ เพิ่นสั่งเพิ่นก็สิบางคนเขาเจ้าบ่เคยใส่เนาะเคยใส่แต่แบบโบราณแบบไม้เสียบนะพี่น้อง มันก็สิเขาเจ้าก็สิใส่บ่เป็นอ่าเรียบร้อยพี่น้องสามบัง เฮาก็ มาคอยลุ้นกันพี่น้องมันสิถือบ่เหยื่อ บักหอย บักหอยเชอรี่เหยื่อบักหอยเชอรี่พี่น้อง ปลาปักปอดปลาปักตบเนี่ย เฮามาลุ้นกันว่ามันสิถือบ่ สิแม่นความผู้เฒ่าว่าบ่ ถ้ามันบ่ถือนี่ก็อาจจะเป็นละหนึ่งคนบ่หมัน สองละ ปลาไหลอยู่นี่บ่กินบักหอย <laughs> สามละ ก็สิ จังได๋ล่ะ มันบ่มีปลาไหลแต่ว่ามันเป็นไปได้บ่พี่น้องมึง พื้นที่มันเป็นไปได้บ่ที่บ่มีปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนบัดเอาละ บัดนี้เฮาก็ บ่หยังมากมายพี่น้อง บ่ เฮาก็ใส่แล้วล่ะ ใส่แล้วล่ะเฮาก็ เมื่อตัว ถ้าพ้อกันมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะพี่น้องถ้าพ้อกันมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งมาลุ้นนำกันว่า อ่ามาตีถืกบ่เนาะพี่น้องเนาะไปถ้ามื้ออื่นเช้าพ้อกันพี่น้อง เอาละครับบาดนี้ ฮอดยามมื้อเช้าแล้วเนาะ บรรยากาศพี่น้องเบิ่งแสงแดด กลางทุ่งพี่น้องแสงแดดกลางทุ่ง เป็นประกายเลยระยิบระยับงามงามบรรยากาศดีเด้อพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมายามเบิ่งบันครับ บังลั่นสามบัง อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบหกเนาะครับพี่น้องเป็น อี พี ที่สิบหกในการ ดักปลาไหลใส่บังลั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ ก็เป็น อี พี แรกของปีนะพี่น้องเนาะ เป็น อี พี ที่สิบหกของช่องแต่เป็น อี พี แรกของปีพี่น้อง <laughs> คือว่าย่ำดูแท้วะดิ <laughs> มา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 เบิ่งกันหอดสาแล้วพี่น้อง เสือบักหอยเชอรี่เป็นจังไดผมบ่ทันเคยใส่เด้แต่ผม รู้จักอยู่ว่าผมเคยเห็นอยู่ ว่าเขาเจ้า เคยใส่นั่นนะไอเอาบักหอยเชอรี่ใส่ก็ได้นั่นนะ อ่ะบางแรกพี่น้อง คือว่าเบิ่งกัน เจ็ดจิกก็หลายหลายเต้นดงเดงดงเดงพี่น้องเอ้ย แนวบอกกะละ คือว่า ฟังเสียง บ่คือพี่น้อง ไม่จังได๋ บ่คือบ่คือ นี่ซองมึงนี่บ่เห็น กล้องบ่โฟกัส บ่คือพี่น้อง เดี๋ยวไปยังเห็นบักหอยคือเก่าอยู่ บ่คือบ่คือ เอาไว้ก่อนบางแหลกพี่น้อง เพื่อ ถือว่าเพื่อเป็นการพิสูจน์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ผมก็ได้ยินเขาเจ้าว่า มันหาขี้กระเดือนบ่ได้ ก็เอา บักหอยนี่เด้บักหอยเชอรี่นี่ทุบใส่ไว้ซั่น ผมก็ฮู้กันว่ามันสิ ถูกอีหลีบ่คือ ผมอยากฮู้กันนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์กันบ่ถูกแล้วก็ ถือว่าเป็นบทเรียนพี่น้อง โอกาสหน้าก็จังสิบ่ได้อันนี้ จังสิบ่ได้เชื่อเขาเจ้าง่ายๆผู้ใดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ฟังที่สองมาลุ้นกัน คือบ่ โอ้ยขาเขียดโพ ตัวนี้ผมอ่อนเขียดบักคิกขึ้นนำพี่น้อง ว่าเขียดบักคิกนี่ผมเหมือนเคยเอาใจเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันก็ เอียนก็มากินผมก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะกินน่าจะเข้าพี่น้อง มีบ่ มิดกิรีพี่น้องเอ้ย มิดกิรีมิดกิรี ฟังเสียง บ่ถึกดอกพี่น้อง บ่ถึกบ่ถึก ผมไว้กัน เดี๋ยวยังมานำเก็บ ไม่ถึกไม่ถึก อ่ะเบิ่งหลังสุดท้าย อุ้ย ตีก่อนขี่ไทยตัวละมึงเนี่ย บรรยากาศบื้อ ดวงอาทิตย์งามๆพี่น้องยามมื้อเช้าหมอกมันเหยเดือนครับ หมอกมันเหยหกโมงกว่าแล้ว ใส่ละ ผมใส่ใส่ละโอ้นั่น บางไทยสิพอได้รุ่นบ่ ฟังเสียงเลยคือจัง ซื่อๆอยู่เลยพี่น้อง มีแต่บักหอย ส่องไปมีแต่บักหอยพี่น้อง เลี้ยวแล้วล่ะ บ่คือพี่น้องบ่คือบ่คือ บ่คือแล้ว บ่ถือบ่ถือ มันอาจจะ ปลาไหลบ่มีบ่ หรือว่า อาจจะ มันอาจจะบ่กินบักหอยบะเป็นไปได้บ่ ว่าผมก็เคยเห็น น้ำ หูเอียนนะพี่น้องเนาะมันก็ ก็ยังมีเปลือกบักหงบักหอยอยู่ มันสิบ่กินบักหอยเป็นไปได้บ่แต่ดอก อันนี้ท่ออันอิหยังก็ท่อ ท่อน้อยท่อนิ้วครึ่งพี่น้องท่อนิ้วครึ่งตัวนี้ ผมเอามาลองใส่เบิ่งสามบัง เพราะว่าผมบ่ได้ใส่บังลั่นโดนแล้วนะค่ายากแนวนั้นแนวนี้ จังอย่างก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาถ่ายคลิป เอาก็คือสิบ่ถือ ห่มกันไว้ นี่แหละพี่น้องสามบัง ผมก็ยังยังขายก็เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหันเป็นบ่แม่นท่อน้อยจังซี่เด้อพี่น้องเป็นท่อเป็นท่อสองนิ้ว ท่อน้อยจังซี่ผมก็ บ้านปลูกผ้าไง ไปใส่มาใส่กันไง ท่อน้อยไอ้ท่อผมผมขายก็ อยู่ท่อสองนิ้วเนาะพี่น้องเนาะ ท่อสองนิ้ว ก็ราคาอยู่ที่บังละห้าสิบบาทเนาะพี่น้องบังละห้าสิบบาทบ่รวมค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ถือว่าบ่ได้กำไรหลายปานใดเด้อพี่น้องบ่ได้กำไรหลายปานใดเด้ ก็ได้ว่าท่อ เส้นหนึ่งน่ะมันก็ร้อย ร้อยได้ผมจำบ่ได้ร้อยหกสิบบ่ ร้อยหกสิบบาทประมาณนั้นล่ะ เส้นหนึ่งก็มาเฮ็ดได้อยู่สี่ท่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้กำไรหลายบ่ได้บ่ได้กำไรหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่าเฮ็ดค่าหยังอีก ค่าน้ำมันน้ำมันขนไปส่งอีกเนาะพี่น้องเนาะครับ บ่ได้คิดใส่น้ำก็คิดแต่ค่า ค่าท่อ ร้อยหกสิบ ก็ได้กำไรอยู่สี่สิบสี่สิบบาทต่อเส้น ค่าเฮ็ดก็สี่สิบบาทแหละพี่น้องถือว่าวนกำไรสี่สิบบาทนั่นแหละ ก็สิ มี หักค่าน้ำมันน้ำมันออกก็เหลืออยู่สามยี่สิบสามสิบบาทก็เอาดอกพี่น้องซ้ำนั่นแหละว่าแต่มีผู้ใด เขาเจ้าสั่ง <laughs> ก็ดีกันนั่นแหละว่าแต่เสียค่าค่าจัดส่งให้ผม ค่าจัดส่งมันก็ค่อนข้างที่ สูงอยู่ ร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเพราะว่ามันยาวยาวอยู่เม็ดหนึ่งพุ่นเด้อพี่น้องต่อท่อน ยาวเม็ดหนึ่งต่อท่อนแต่ถามว่าห้าสิบบาทต้องการจัดส่ง มันคุ้มบ่คุ้มอยู่เด้พี่น้องคุ้มอยู่ ก็ได้ว่าเฮาใส่ได้ตลอดนะพี่น้องเฮาใส่ได้ตลอด เฮาใส่ได้ดุล ใส่ตลอดมันก็ อันนี้ มันก็บ่ห่างง่าย นะพี่น้องเนาะเอาตลอดคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ผมพาพี่น้องเพจยังอีก สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง